สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลเนินค้อค่ะที่นี่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ปกครองในรูปของเทศบาลนะคะเป็นเทศบาลตำบลไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะแล้วก็ที่สำคัญ เรามาที่นี่เนี่ยจำเป็นจะต้องมี มัคคุเทศก์หรือมีไกด์นะคะที่จะแนะนำให้เราได้รู้จักกับตำบลนี้มากขึ้นเดี๋ยวไปรู้จักคนสวยที่สุดกันของตำบลนี้นะคะและให้ดูรู้จักเธอว่าเป็นใครกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนวนาถ วงศ์บุภาค่ะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะคะ ก็ได้มา ทำงานอยู่ที่เนินค้อก็2 ปีกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วได้เห็นศักยภาพของกลุ่มต่างๆในชุมชน
ค่ะ ค่ะ
แห่งนี้นะคะ ชมรมต่างๆที่เนินค้อที่ให้การสนับสนุนไปก็จะมีทั้งชมรมของผู้สูงอายุ
ค่ะ
กลุ่มอาชีพต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะรวมถึงผู้พิการด้วยนะคะผู้ด้อยโอกาส
อ๋อค่ะ ผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ และที่สำคัญที่เนินค้อ เห็นความสำคัญที่สุดคือการส่งเสริมสวัสดิการ
ค่ะ
ให้กระจายทั่วพื้นที่นะคะประชาชนตำบลเนินค้อจะต้องได้รับสวัสดิการอย่างทั่วถึงนะคะแล้วกลับมาในส่วนของกลุ่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่เนินค้อที่เด่นๆตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็จะมีกลุ่มผู้สูงอายุของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อที่เทศบาลเป็นคนจัดตั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้หัวกะทินะคะ จากทุกหมู่เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
มารวมอยู่ในชมรมนี้แล้วก็ช่วยบริหารจัดการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เด่นๆที่เราบริหารจัดการกันในกลุ่มก็จะมีของในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการ ส่งเสริมอาชีพ
ค่ะ
ค่ะทำน้ำปลานะคะแล้วก็จะมีการออกนอกพื้นที่นิดหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้ไปไกลก็อยู่พื้นที่ใกล้เคียงอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น พาผู้สูงอายุไปเปิดหูเปิดตาที่ประแส
อ๋อ
เรือรบประแส
เหรอคะ <chuckles>
ใกล้ๆค่ะเพราะผู้สูงอายุ
เชื่อมโยงระหว่างตำบล
ใช่ค่ะพี่ประแสบ้างที่ทะเลน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของผู้สูงอายุจะมีในเรื่องของโรคซึมเศร้าเข้ามา
อ๋อใช่ค่ะ
เราก็เลยเน้นของว่าให้มารวมกลุ่มมาทำกิจกรรมกัน
อืม
แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ยากนิดนึงในการรวมกลุ่มนะคะ
ค่ะ
การทำอาชีพตอนนี้ก็คือในส่วนของน้ำปลานะคะเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
ในกลุ่มของน้ำปลาว่ามีการจัดทำน้ำปลาแล้วก็ให้ไปดมกลิ่นด้วย
<chuckles>
ว่า กลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากของกินนะคะน้ำปลาเนินค้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรากำลังจะต่อยอดในการทำกะปิ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเราเพิ่งจะได้รับงบประมาณจากจังหวัดมานะคะในการทำกะปินะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานหลากหลายมากอาจจะทั้งพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคม
อืม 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 อืม
นะคะแล้วก็กศน.หลายหน่วยงานมากที่เข้ามาสนับสนุนเรานะคะแล้วก็ในส่วนของชมรมผู้สูงอายุจบไปแล้วเรายังมีกลุ่มผู้สูงอายุบ้านจำลุงอีก
ค่ะ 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 อ๋ออีกกลุ่มหนึ่งอืม
ใช่ค่ะซึ่งมีความเข้มแข็งมากที่ รู้สึกมหัศจรรย์ในกลุ่มนี้คือเขามีการบริหารจัดการที่ดีนะคะมีผลิตภัณฑ์มากมายและก็การตลาดนะคะการตลาดเขาไม่ได้เหมือนกับไปนั่งขายนะคะ
ค่ะ อืม
เขาใช้เทคโนโลยีทางไลน์นะคะมีเพจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
โดยผู้สูงอายุ
โดยผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีอีกมากมายที่เราส่งเสริมในตำบลเนินค้อมีทั้งกลุ่มทำขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วอาจเป็นอันนี้อาจเวลาอาจจะไม่พอ
ใช่ค่ะ
นะคะเอาแค่2กลุ่มก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะฟังน้องนาฏพูดแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องอยากเห็นแล้วว่าผลิตภัณฑ์หรือว่ากลุ่มที่ทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามน้องนาฏไปดูกันดีกว่านะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อค่ะและขณะนี้ก็ได้เจอกับท่านประธานชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกิจกรรมของกลุ่มนะคะผู้สูงอายุของชมรมเทศบาลผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อเนี่ยเราทำอะไรบ้างคะ
คือขั้นแรกก็นัดประชุมกันแล้วก็มีการออกกำลังกายกัน
อ๋อออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ค่ะ
ยืดย่างมันอะไรก็ทำแล้วแต่ที่เขาจะ
ค่ะ
วิทยากรเขาจะแนะนำ
อ๋อ
เล่นออกกำลังกายแล้วก็พาไปดูงาน
วิทยากร
วิทยากรที่เขาหามา
หมายถึงใครเป็นคนจัดหาให้เราคะ
ที่ทางเทศบาลนะ
อ๋อได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเนินค้อออกกำลังกายพาไปศึกษาดูงานและอะไรอีกบ้างนะคะ
ใช่ไหม แล้วก็ มาจัดทำกลุ่มก็กลุ่มน้ำป
กลุ่มทำน้ำปลา
ลาเนี่ยเขาก่อตั้งก่อนที่ผมจะเป็นประธานชมรม
อืม
เขามีประธาน
และสถานการณ์โควิด 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดแล้วก็ระลอก3เนี่ยมีผลกระทบอะไรกับทางกลุ่มเราไหมคะ
มีครับมีครับ
อืม
การจะรวมตัวกันเนี่ยเขาจะจัดเวรกัน ครั้งละ6 ท่าน 5 ท่านอะไรเงี้ย
อ๋อ
ทำลาตามหลักถ้ามีโควิดนี่ตั้ง20-30 คน
ค่ะ
มารวมกันช่วยกันทำหมด
ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ให้เหลือจำกัดแค่
สนุกสนาน
5-6 คน
เรามาเป็นวันๆไม่ได้มาทุกวัน
แบ่งหน้าที่กัน
เป็นนาทีกัน
อา
ถึงจะทำ
ค่ะ แล้วอยู่ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ได้ฮะ
การแบ่งรายได้นี่เราทำอย่างไรคะท่านประธานคะ
เขามีเปอร์เซ็นต์คนที่มาทำเนี่ยเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ให้
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือร้อยละร้อยเนี่ยเขาจะหักเปอร์เซ็นต์เข้ากลุ่มกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเขาจะมีครับตารางเขาจะมีครับ
ค่ะอย่างนี้ผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมแทบไม่ต้องใช้เบี้ยยังชีพเลยนะคะ มีรายได้จากการทำน้ำปลานะคะ
ได้ครับ
แล้ววัตถุดิบนี่มาจากพื้นที่เราหรือเปล่าคะท่านประธาน
ซื้อมาจากสั่งเรือนะมีเรือที่เขาทำหลากอวนพะเนี่ย
อ๋อค่ะ อ๋อ
สั่งเรือมาเขามาทิ้งก็ตัวมันก็หายากนะเนี่ย
ค่ะ ในฐานะที่วันนี้นะคะได้มาเจอกลุ่มของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อนะคะแล้วเห็นกิจกรรมเข้มแข็งท่านประธานจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็รู้สึก วิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นอยากจะขอให้ท่านประธานเนี่ยให้กำลังใจคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่ด้วยค่ะ
เพราะว่าก็ออกจากบ้านก็กราดจะตก
<laughs> ค่ะ
<laughs> ไปไหนก็ต้องระวัง
แสดงว่าท่านประธานตระหนักรู้แต่ไม่ได้ตื่นกลัวนะคะ
รู้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของผู้สูงอายุที่มีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายแข็งแรงแล้วก็ทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยการได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับครับครับ
คุณผู้ชมคะบุคคลที่ถูกพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำกิจกรรมเรื่องของน้ำปลาที่นี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านประธานกลุ่มทำน้ำปลาของเทศบาลตำบลเนินค้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็น ประธานกลุ่มแปรรูปอาหารทะเลของตำบลนี้ แล้วก็มาเป็น
ค่ะ
เหรัญญิกของกลุ่มผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลเนินค้อค่ะการรวมตัวของน้ำปลาก็ผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แบบมีโควิดนะคะ
ค่ะ
ก็มาทำกันห่างๆนี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ชวนกันมาทำ
ชื่ออะไรนะคะเนี่ยโลโก้ของเรา
โลโก้ของเราก็คือ
ต้นค้อ
ค่ะต้นค้อคือตรงนี้มีเทศบาลตำบลเนินค้อค่ะมีต้นค้ออยู่ค่ะ
ชื่อเดียวกับตำบลเลย <chuckles> ค่ะ กิจกรรมนี้มีสมาชิกกันกี่ท่านคะ
ที่ให้มาทำประมาณ40คน
แต่ว่าผลัดเวียน
แต่ช่วงหลังที่เป็นโควิดเนี่ยเราก็จะเรียกมาทำทีละกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ไม่เยอะคือไม่ให้หนาแน่นเปลี่ยนกันทำคนหนึ่งมาตักค่ะแล้วอีกคนนึงมากรอง
อ๋อ ค่ะ หมุนเวียนกันนะคะ ค่ะ
มีคนล้างขวดมีคนมากรองมาตักใส่กล่อง
อา
ก็เปลี่ยนเวรกันมา
ค่ะ
ค่ะ ผู้สูงอายุเขาก็ เริ่มเขาก็มีงานทำค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็มีการทำเราพอได้กำไรเราก็มีส่วนแบ่งให้เขามั่ง
อ๋อทุกคนมีรายได้
ค่ะ มีค่ะ
จากที่สมาชิกกลุ่มชมรมผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเนินค้อเราเนี่ยมาทำกิจกรรมทำน้ำปลาด้วยกันผลัดเวียนกันมาเขา สังเกตแล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ
ก็ดีค่ะเวลาไปชวนเขาเขาก็มาเขาไม่ค่อยปฏิเสธ
ค่ะ
มาแล้วก็ทำอาหารทำอะไรมาทานกัน
อ๋อแสดงว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยทุกคนมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วจำหน่ายขายดีมากเห็นบอก
ขายดีค่ะตอนแรกก็ทำไว้เต็มห้องเลยเอ๊ะจะขายตรงไหนพอมาดูอีกทีนึงเอาหมดแล้ว
ส่วนใหญ่ช่องทางการจำหน่ายของฝ่ายการตลาดเขาทำยังไงคะ
ก็ส่วนมากก็เป็นชาวบ้านหรือก็รู้ต่อๆกันจากพัฒนาชุมชนมั่งอะไรเนี่ยเขาก็บอกต่อกันมาว่าเออกลุ่มนี้นะมีน้ำปลาอยู่
อ๋อ ค่ะ
ส่วนมากน้ำปลาชาวบ้านเนี่ยเป็นน้ำปลาที่ขายดีที่สุดเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมากมันไม่มีสิ่งเจือปนเหมือนน้ำปลาที่เราซื้อกินนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะเห็นเขียนว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่มีสาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อื่นเจือปนที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมพวกเราทีมงานเข้ามาเนี่ยกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยนะคะแล้วเมื่อสักครู่ท่านประธานพูดให้เราฟังว่านอกเหนือจากองค์การ ปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะเทศบาลตำบลเนินค้อ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ยังมีสำนักงานพัฒนาชุมชน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ของอำเภอแกลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาบอกต่อๆเขาก็มาอุดหนุนของเราที่นี่ไป
ช่วงโควิดนี้ท่านประธานคิดว่ามีผลกระทบอะไรกับตัวท่านประธานหรือว่าสมาชิกในกลุ่มบ้างไหมคะ
ก็อันนี้ แบบกลุ่มในบ้านเราหมู่บ้านเราไม่ค่อยมีใครเป็นอยู่แล้วไงคะคนไหนเขารู้ตัวว่าไม่ค่อยสบายอะไรเขาก็จะไม่มารวมกลุ่มด้วยเขามากันแค่
ค่ะ
4-5 คนเราก็ทำกันแป๊บๆก็เสร็จ
ก็คือเว้นระยะห่างรักษาระยะห่างด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะทำล้างขวดเนี่ยล้างตากไว้วันหนึ่ง 2-3 จนเยจนแห้งดีแล้วก็เพิ่งมาตักเนี่ยตักเรื่อยๆค่ะตักแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็เวลานั้นเราก็ยกเข้าห้องพอถึงเวลากรอกจะมาอีกชุดหนึ่ง
ก็คือใน1วันทำกิจกรรมไม่นานใช่ไหมคะ
ค่ะไม่นานเพราะว่าไม่ได้ทำวันเดียวกัน
อ๋อประมาณกี่ คุณผู้ชมคะกว่าจะมาเป็นน้ำปลา1ขวดให้เราได้ทานกันเนี่ยใช้เวลาเกือบ ครึ่งค่อนปีเลยนะคะ
เกือบปีแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นจำหน่ายขวดละเท่าไหร่คะขวดใหญ่
50ค่ะ
50 บาทให้เถอะค่ะนะคะให้ทางกลุ่มเถอะเพราะว่าคุณภาพจริงๆนะคะไม่มีผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์นะคะเป็นสีธรรมชาติจากปลาไม่ใส่วัตถุกันเสียขวดเล็กเท่าไหร่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขวดเล็กก็25 บาท ค่ะแต่เขารับไปขายเขาก็ไปขาย30 บาท
ค่ะเหมาะที่จะเป็นของฝากมากๆเลยนะคะ
ก็ อันนี้ก็สำหรับตั้งโต๊ะเราไม่ต้องเอาขวดใหญ่ตั้ง
<laughs> ค่ะท้ายนี้นะคะอยากจะขอให้ท่านประธานได้ฝากกำลังใจถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรับชมรายการของเราค่ะ
ก็ขอเป็นกำลังใจแม่บ้านทุกๆคนนะคะ ซื้อของ อุดหนุนของกลุ่มชาวบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันพามารู้จักกับท่านปลัดเทศบาลตำบลเนินค้อค่ะตอนนี้อยู่กับท่านแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมชื่อนายทวุฒิสมนึกครับปลัดเทศบาลตำบลเนินค้อครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตำบลเนินค้อนะครับก็ ประกอบไปด้วย กลุ่มองค์กรหลายกลุ่มด้วยกันนะครับมีทั้งหมด9หมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
กลุ่มผู้สูงอายุของตำบลเนินค้อนะครับมีศักยภาพ
ค่ะ
ที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ
ค่ะ
นโยบาย ของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ที่ในอนาคตผู้สูงอายุเราจะมีเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ผู้สูงอายุในตำบลเราก็จะเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เราเล็งเห็นถึงศักยภาพ ของผู้สูงอายุของตำบลเรา
อืม
นะครับ ในเรื่องของเสน่ห์ท้องถิ่นของผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับ ก็ได้ร่วมกับ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ การสนับสนุนโดยพระนำชนนะครับ
ค่ะ
ในการที่จะมาทำกลุ่ม
ค่ะ
นะครับอาชีพอะไรต่างๆครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะ เทศบาลนะครับได้ตั้งงบประมาณ
อืม
ที่จะสนับสนุนให้กับผู้สูงอายุทุกปีนะครับ
อาค่ะ
ในปีนี้ก็ เป็นโครงการ ผู้สูงอายุใส่ใจ CG นะครับเพื่อ
ค่ะ
ส่งเสริมสุขภาพ
อืม
จิตสุขภาพกายให้มีความแข็งแรงนะครับ
เทศบาลได้หนุนเสริมในเรื่องใดบ้างนะคะที่บอกว่าสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพและยังมีด้านอื่นอีกไหมคะท่านปลัดคะ
เรามีแผนร่วมกับพระนามชนอำเภอแกลงนะครับ
ค่ะ
ที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร
อ๋อ
นะครับ ให้กับ ประชากรประชาชนในพื้นที่ตำบลเนินค้อ
ค่ะ
โดยใช้กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ย นะครับ
อ๋อ
เป็นแกนหลัก
แหล่งท่องเที่ยวเด่นๆที่นี่มีชื่อเสียงในที่ไหนคะ
ก็ต้องนำเรียนว่าตอนนี้สถานการณ์การท่องเที่ยว ของชุมชนท้องถิ่นนะครับก็ ต้อง จุดชะงักลงไปบ้างนะครับแต่เรา ในเรื่องของ อื่นๆนะครับเราก็ยังเตรียมพร้อมว่าในสถานการณ์ที่คลี่คลายลงเนี่ยเราพร้อมที่จะรับมือเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปน้ำปลาของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหรือจะเป็น ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารอะไรต่างๆนะครับก็มีสะพานลักษแหมนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับของจังหวัดระยอง1จุดไปแล้วเป็นแลนด์มาร์คนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของ กลุ่ม ประมงเรือเล็ก
ค่ะ
นะครับกลุ่มประมงเรือเล็กบ้านปลาธนาคารปู นะครับเราก็มีแผนที่จะทำพัฒนาตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่ง แคมปิ้ง ตกปลาไดหมึก นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ด้านล่างก็จะเป็นฝั่งชายทะเลทางทิศเหนือ ทิศตะวันตกเนี่ยของตำบลเนี่ยนะครับก็จะเป็น อาหารผลไม้ นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารเนี่ยผมมีความมั่นใจว่าถึงแม้จะเกิด วิกฤตเรื่องอาหารมาอะไรก็แล้วแต่คิดว่าคนตำบลเนินค้อ แล้วก็อาจจะขยายไปถึงอำเภอแกลงว่า ของเรายังเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์อยู่
เมื่อโควิดจางเจอกันที่ตำบลเนินค้อนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ผู้สูงวัยใส่ใจอาชีพและไอที
สุขภาพกายสุขภาพจิตดีที่เนินค้อ เย้ คุณผู้ชมคะดิฉันมีตัวอย่างของกลุ่มผู้สูงอายุที่น่าติดตามอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้พามาที่กลุ่มผู้สูงอายุบ้านจำรุงค่ะ พบกับท่านประธานกลุ่มนะคะ เดี๋ยวมารู้จักท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผม ประธานชมรมผู้สูงอายุบ้านจำรุงนะครับชื่อเยือนผลงามนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านจำรุงการพัฒนาพึ่งตนเองจนสู่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
มาตลอด
ค่ะ
34 ปีนะครับที่
34 ปี
มีวันนี้ของบ้านจำรุง
ค่ะ
นะครับเปลี่ยนทายผู้ใหญ่บ้านมาสัก 4-5 คน
ค่ะ
ก็ยังทำการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเต็มรูปแบบนะครับจนมีกิจกรรมกลุ่มต่างๆมากมาย มากกว่า 30 กลุ่มกิจกรรม
โอ
ของชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชมรมผู้สูงอายุบ้านจำรุง
้ ค่ะ
ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 97 คนทำกิจกรรมนี้มาตลอดนะครับตั้งแต่ปี 45 มาจนถึงปี 53 นะครับ
ค่ะ
53 54 เรื่องข่าว ทำแล้วก็ขายพอดีทุนบางทีขาดทุนนะครับในเรื่องของการผลิต
ค่ะ
เรามีกลุ่มชาวนา ทำข้าวกล่องอยู่ 20 ไร่นะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมา เราเข้ามาปุ๊บเราเห็นในเรื่องของการ สีข่าวซ่อมข่าว มันไปไม่ไหวแล้วนะครับเราทำก็ขายได้บางพอดีทุน บางครั้งก็ผลิตขาดทุนนะครับ จนเห็น เข้ามาผมได้เห็นโครงการที่ได้เรียนรู้ ที่กรมพัฒนาชุมชนบ้างเกษตรบ้าง ศึกษาบ้างของกศนเนี่ยมาสอนเรื่อง การเรียนรู้ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะครับดังที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ผมก็มาเสนอในที่ประชุมว่า เราจะเปลี่ยนโครงการในเรื่องของกิจกรรมจากการสีข่าวซ่อมข่าวทำข้าวกล่องขายเนี่ยเราจะหยุดพักตรงนี้ที่เราเรียนรู้กันมาเป็น10
ค่ะ
ปี
อืม
โดยกรมพัฒนาชุมชนบางกศน ต่างๆหรือเกษตรมาสอนให้เราทำผลิตภัณฑ์เป็นอย่างเช่น
อืม อืม
ทำน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มทำแชมพูทำสบู่
อืม อืม
ต่างๆนะ เราเรียนรู้มาแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ
อืม
ทำใช้แจกจ่ายกับเพื่อนฝูงขายได้นิดๆหน่อยๆไม่ได้ทำเป็นรูปแบบ
ค่ะ
ผมเข้ามาผมเลยนำเสนอเรื่องนี้บอกว่าผมจะทำเรื่องนี้แหละ ท่านสมาชิกทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
สมาชิกทุกคนยกมือนะครับยกมือสนับสนุนเต็มที่
ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านประธานเล่าให้เราฟังว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างนะคะไล่เรียงเลย
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างนะคะ
ครับเอาไปทางนู้นก่อน
อันนี้เป็น
คือเป็นพระเอกของหมู่บ้านนะครับนางเอกของหมู่บ้านเลยแชมพูสมุนไพรบรเพชร
อ๋อ
อันนี้ป้องกันผมงอกก่อนวัยกระจัดรังแคแก่ขันที่สะ
<chuckles>
หยุดยั้งผมร่วงได้
ค่ะ
จริงๆที่คณะทำงานใดคิดค้นเพราะเราได้รับการเรียนรู้จากกรมพัฒนาชุมชนมาสอนเรา
อืมค่ะ
แล้วเราก็รู้จักสมุนไพรบางตัวเราเอาสมุนไพรที่เรารู้จักมาปรับใช้ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับจนทำให้ผลิตภัณฑ์เราเชื่อถือได้อันนี้ครีมอาบน้ำมังคุดหรือเรียกว่าสบู่เหลวก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมทำจากมังคุด
อันนี้มันจะ ช่วยในเรื่องของดับกลิ่นตัว เราใช้มังคุดที่ปลอดสารนะครับที่สวนที่ไม่ใช้สารเคมีเราจะเอาเปลือกมังคุดมาสกัด
อืม
เป็นน้ำแล้วก็สกัดเป็นผงนะครับใส่อยู่ถ้าจะเห็นตะกอนแดงๆอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก้นขวดเนี่ย มันเป็นผงมังคุด
อ๋อค่ะ
บดละเอียดนะครับนี่จะเรื่องของการดับกลิ่นตัว
ค่ะ ค่ะ
โลชั่นมหาดสำหรับทาผิวนะครับทำให้หน้าขาวหน้าตึงหน้าเด้ง มหาดนี่คือธนาคารเมืองไทยนะครับของพม่าเขาธนาคารของเราสารสกัดจากแก่นมหาดนะครับที่
เรามีต้นเองด้วยไหมคะ
มีตนเองมีขึ้นตามธรรมชาติมากมายนะครับเราเอาแก่นมาสกัดต้มสกัดแล้วเอามาผสมกับโลชั่นทาผิวทำให้เราขายได้ขายดีนะครับอันนี้เป็นสบู่มหาดเหมือนกันนะครับคุณสมบัติก็จะใช้ฟอกหน้าฟอกตัวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เป็นสบู่มังคุดนะครับอันนี้เรื่องตินตัวจะช่วยได้มากๆนะครับ
อ๋อค่ะ
มีลูกค้าประจำไม่ว่า คนจังหวัดตราดนี่มาซื้อประจำเลยทีละ10ก้อน 20ก้อนนะคร
อืม ราคาจำหัน่ายเขียนไว้30 บาท
บ 30 บาทนะครับ
ถ้าซื้อไปจำหน่ายมีราคาอีก
ก็กรณีราคาเราก็ลดหลั่นคนที่จะเอาไปจำหน่ายเราก็ต้องให้ก็ทำกำไรได้อันนี้น้ำมันนวดทาแก้ปวดเมื่อยอันนี้ผลิตขึ้นเมื่อปี61นะครับ
อืม อ๋อ
เราเลยตั้งชื่อว่าน้ำมัน561นะครับอันนี้มันทำให้เราก็ใช้ทาแก้ปวดเมื่อยพิษทัดกัดต่อยเราได้หมดนะครับ
และสุดท้ายนี่ล่ะคะ
อันนี้โอ้ตัวนี้ต้องเรียกว่า เป็นพระเอกเลยนะครับ
อืม
ใช้บรรเทา อาการปวดฟันดับกลิ่นปากใช้แปรงฟัน
อ๋อ
ใช้ อมแก่ปากเป็นแผลลิ้นเป็นแผลแต่ว่าผมบอกว่ามัน แก้ปวดฟันกับดับกลิ่นปากนะครับถ้าปวดฟัน2ช้อนโต๊ะอมไว้ในปากสัก 2-3 นาทีบ้วนทิ้งนะครับ
ค่ะ
รับรองเลยมีความสุขแน่ๆสำหรับคนปวดฟัน
อ๋อค่ะ
นะครับ อันนี้เด็ดจริงๆดีจริงๆ
ค่ะอันนี้จำหน่ายขวดละเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
40 บาทค่ะคุณผู้ชมแล้วการบริหารจัดการในกลุ่มเรามีการแบ่งผลกำไรกันยังไง
ขายส่งอยู่ ใช่เมื่อปี62นะปี62หลังจากที่
ค่ะ
เราทำแล้วเราไม่ได้ปันผลให้สมาชิกเลย
อืม
เราทำได้เท่าไรเราก็เอาเงินเข้าไปฝากไว้ในบัญชีของชมรมทั้งหมดนะครับ
อืม
จนมาคิด ว่า เราทุก2 เดือนเราประชุมสมาชิกเนี่ยสมาชิกก็นั่งทำตาปริบๆแจ้งตัวเลขว่าโอ้เราได้กำไร 50,000 60,000 ทำยังไงถึงจะให้สมาชิกที่มีส่วนร่วมกับเราในการทำกิจกรรมต่างๆ ของชมรมเนี่ยให้มีส่วนได้บ้าง
ค่ะ
ตรงนี้แหละมันเกิดแนวคิดมาว่า อย่างนี้ก็ต้องขายหุ้นสิ
อา
เราเคยทำในเรื่องของการค้าชุมชนมาแล้วเรามีความรู้ในเรื่องนี้ทำแล้วขายหุ้นแต่ว่าไม่เอาทุนมากนะครับอยากได้ทุนแค่ 30,000 บาทเอามาลงทุนในการทำผลิตภัณฑ์จำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
ซื้อมาขายไปอะไรขายเราก็เติมนะครับ เอาแค่นี้แหละให้สมาชิกที่มีส่วนร่วม ให้มีส่วนได้ ในผลกำไรที่เราได้ทุกปีทุกปีด้วย
ขออนุญาตถามท่านประธานว่าผลประโยชน์ที่สมาชิกกลุ่มได้รับนอกเหนือจากเป็นเงินปันผลแล้วเนี่ยท่านประธานคิดว่าสมาชิกกลุ่มเขาได้รับประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเขาได้เรียนรู้นะได้เรียนรู้ได้เห็นและเขาได้เคลื่อนไหวเขาไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวได้นะครับเรามีการประชุม2
ค่ะ
เดือนครั้งถ้าไม่มีเหตุการณ์ของโควิด
อืม
เรามีเรื่องอะไรเราก็จะมาบอกเล่ากันทางสาธารณสุข
ค่ะ
มีเรื่องราวดีๆเขาก็จะมา บอกผู้สูงอายุในเวทีประชุมว่าให้ปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แล้วเราก็จะได้เรียนรู้กลุ่มชมรมผู้สูงอายุบ้านจำรุงเนี่ยเขามีคัดกรองเขาเรียกคัดกรองสุขภาพ
ค่ะ
โดยการตรวจวัดความดัน ตรวจทุกวันศุกร์นะทุกวันศุกร์จะตรงนี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
จะมาเป็นศูนย์สำหรับตรวจสุขภาพโดยอสม.
ค่ะ ค่ะ
ของบ้านจำรุงนะครับ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับตรวจ
อ๋อ
สุขภาพเบื้องต้นของคนบ้านจำรุง
แสดงว่ามารวมกลุ่มกันแล้วเราไม่มีการเหงาได้ติดต่อสื่อสาร
นะครับ ใช่ เรามีกิจกรรมเราได้รับการเรียนรู้ได้สนับสนุนจากกศน.มาสอนให้เราทำ เรื่องราวต่างๆมากมายอย่างเช่นเราทำผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ทำปลาเค็มแดดเดียวทำปลาร่าทำปลาส้ม มาทำพรมเช็ดเท้ามาทำอะไรก็มาสอนไว้มากมายนะนี่แหละเขาเรียกว่าบางครั้ง เรามีความรู้มากมาย ไม่ได้คิดเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
พอมาถึงระยะที่เราคิดได้แล้วมันเกิดประโยชน์เนี่ย มันเกิดประโยชน์เป็นผลดีกับคนในชุมชน
ค่ะ
ที่ทำไม่ได้เฉพาะกลุ่ม มีคณะทำงานเป็นฝ่ายผลิตก็มีค่าแรงได้วัตถุดิบบางครั้งก็ไปซื้อจากชาวบ้านมาก็ชาวบ้านก็ได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าได้แค่กลุ่มคนเดียวนะครับอันนี้
ค่ะ อ๋อฟังท่านประธานพูดแล้วนะคะดิฉันรู้สึกมีความสุขไปด้วยเพราะว่าท่านประธานเกษียณแต่ไม่เคยหยุดทำงานนะคะแถมยังรู้สึกมีความสุขที่ได้แบ่งปันได้รวมกลุ่มได้ช่วยเหลือกันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้ดิฉันอยากจะขอน้ำใจนะคะของท่านประธานเนี่ยช่วยฝากกำลังใจหรือว่าข้อแนะนำนะคะในการดูแลตนเองในช่วงของสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับสำหรับ การให้กำลังใจเนี่ยคนเราอะถ้าได้รับกำลังใจจากใครสักคนหนึ่งนะครับ มันก็จะมีพลังบวกขึ้นมาอีกหนึ่งมันจะทำให้เราสามารถสู้ได้ ดังนั้นผมก็ขอฝากให้กำลังใจ พี่น้องที่ ในประเทศไทยที่กำลังมีปัญหาเรื่องกับโควิดอยู่ อย่าไป วิตกกังวลมันให้มากจนเกินเหตุ ที่ผมได้ซื้อข่าวได้ดูข่าวนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมดูข่าว ในช่องเป็นประจำเลยในช่วงของการถ่ายทอดสดเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้ดูติดตามรายละเอียดจากการที่ ตรงนั้นเป็นตรงนี้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่เล็กอะไรดูหมด
ค่ะ
ดูรายละเอียดเราดูแล้วเราได้รู้ได้เห็นจริงๆว่าควรจะทำยังไงยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอให้ทุกคน
มีกำลังใจ
อยู่มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขต่อสู้ไปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับทุกคนจะปลอดภัยจากภัยโควิดครั้งนี้นะครับ
โอ้
ขอให้มีความสุขกันทุกคนสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันและทุกท่านขออนุญาตนำพารายการจากคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ